สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการที่เราฝันแล้วก็มีการออกท่าทางนะครับ คือบางคนเนี่ยฝันเรื่องอะไรสักอย่างอยู่ แล้วก็ ออกท่าทางเช่นเราวิ่งเราต่อยเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หรือบางคนมีการส่งเสียงดังเป็นคำด่าอะไรอย่างเงี้ยออกมาเลยนะครับว่าจริงๆแล้วมันอันตรายอะไรแค่ไหนหรือเปล่านะครับแล้วมันหมายความว่ายังไงนะครับก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ อาการที่เราฝันแล้วออกท่าทางเนี่ยจริงๆเราเจอได้ในคนที่อายุเยอะๆนะครับถ้าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย พวกนี้เนี่ยเกิดเพราะว่าโดยปกติในช่วงที่เราหลับฝันหรือที่เรียกว่า REM นะครับก็คือเป็นช่วงที่เรามีการกรอกตาไปมานะครับภาษาอังกฤษก็คือย่อมาจากคำว่า rapid eye movement นะครับก็คือเราปกติเนี่ยจะมีช่วงที่เราไม่กรอกตากับช่วงที่เรากรอกตานะครับ โดยคร่าวๆคือเวลาช่วงที่เรากรอกตาในขณะหลับเนี่ยคือเป็นช่วงที่เรากำลังฝันอยู่นะครับ เวลาที่เราฝันเนี่ยโดยปกติสมองก็จะทำหน้าที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยเป็นอัมพาตไปก็คือไม่ออกท่าทางนะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยทุกๆคนก็คงจะมีการฝันเรื่องเกี่ยวกับอะไรสักอย่างแล้วเราก็ออกท่าทางไปตามสิ่งที่เราฝันอาจจะเกิดอันตรายต่อตัวเองได้หรือว่า อันตรายต่อคนรอบๆข้างที่เราที่นอนอยู่ด้วยนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่ามีความผิดปกติของการควบคุมของสมองส่วนนี้ไปเนี่ยก็จะเกิดอาการออกท่าทางขึ้นมาได้นะครับพวกนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คือในคนที่อายุเยอะขึ้นนะครับอาจจะเจอว่าอยู่เขาฝันเรื่องอะไรเขามีการต่อยมีการวิ่งมีการถีบเตะกระโดดลงจากเตียงนะฮะหรือบางคนตะโกนด่าออกมาเลยนะครับแล้วพวกนี้เนี่ยพอปลุกปุ๊บก็จะจำได้ว่าตัวเองกำลังฝันเรื่องอะไรอยู่ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นการฝันเรื่องที่ เหมือนกับรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับเช่นว่ากำลังวิ่งหนีโจรอยู่หรือว่าเรากำลัง โดนใครไล่อยู่นะครับหรือวิ่งหรือตกจากหน้าผาอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นต้นนะครับก็คือเป็นคำฝันที่ส่วนใหญ่เวลาปลุกตื่นเนี่ยจะจำได้นะครับแล้วก็ จะต่างไปจากการละเมอปกติซึ่งโดยทั่วๆไปเวลาที่เราได้ยินคนละเมอทั่วไปเขาก็จะพูดเรื่องอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับหรือว่าการออกท่าทางนิดๆหน่อยๆตามสิ่งที่ได้ยินมาแต่ละวันพวกนี้จะไม่ค่อยรุนแรงและพวกนั้นไม่มีปัญหานะครับแต่ว่ากรณีที่ผมพูดถึงเนี่ยคือการออกท่าทางแบบ เยอะเช่นต่อยเลยเตะกระโดดอะไรเงี้ยฮะหรือว่าตะโกนเสียงด่าเสียงดังนะครับพวกนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นโรคซึ่งจะมีปัญหาได้เพราะว่ามันจะทำให้ตัวเราเองบาดเจ็บได้เกิดเรากระโดดลงจากเตียงนะฮะแล้วหัวไปกระแทกพื้นกระแทก ของแถวนั้นนะครับหรือว่าบางทีเรามีคู่นอนอยู่เนี่ยเราเกิดต่อยเขาขึ้นมาแล้วเขาก็เกิดการบาดเจ็บในขณะที่เรานอนอยู่ได้นะครับก็อันนี้ก็ไม่ดีนะครับแต่ว่ามันมีอันตรายมากกว่านั้นอีกก็คือว่ามันเป็นการบ่งบอกพยากรณ์โรคได้เลยว่าในอนาคตเนี่ยโอกาสที่จะเกิดปัญหาเรื่องของ โรคทางสมองเนี่ยจะค่อนข้างเยอะ เช่นโรคพาร์กินสันนะครับ โรคทางสมองเสื่อมต่างๆ เช่นโรคกลุ่มที่เรียกว่า Lewy body dementia นะก็คือเป็นความผิดปกติของสารบางอย่างในสมองนะครับ แล้วก็มีอาการความจำเสื่อมตามมาด้วยนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีความผิดปกติทางระบบประสาทอื่นๆที่สามารถตามมาได้ในอนาคตนะครับ คือโรคนี้เนี่ยถ้าเป็นแล้วเนี่ยมันบ่งชี้ว่าจะนำไปสู่โรคทางระบบประสาทอื่นๆได้ แต่ว่าอาการแสดงเนี่ยอาจจะยังไม่เจอในทันทีทันใดนะครับ เช่นมันอาจจะตามมาหลังจากที่เราวินิจฉัยว่าเป็นโรคนี้เนี่ยประมาณสักเป็นเดือนหรือบางทีเป็น10ปีเลยก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าคนดังนั้นมันเหมือนเป็นการเตือนเราหน่อยๆว่าในอนาคตเนี่ยเราจำเป็นจะต้องตรวจใกล้ชิดนะครับ ว่าดูว่าเรามีโอกาสเกิดพวกนั้นขึ้นมาไหม ถ้าเรามีเนี่ยเราจะต้องรักษานะครับ โรคนี้นะทั้งรวมทั้งหมดที่ผมพูดไปยังไม่ได้พูดชื่อมันเลยก็คือจริงๆมันชื่อว่า REM Behavior Disorder นะครับ ก็คือเป็นความผิดปกติทางพฤติกรรม ซึ่งแสดงออกมาในช่วงที่เราหลับฝัน ซึ่งปกติเราไม่ควรจะแสดงออกท่าทางอะไรนะครับ แต่ว่าเราแสดงออกมานะฮะ แล้วก็วิธีการรักษาในคนกลุ่มนี้เนี่ยคือ บางครั้งเนี่ย มันมียาบางตัวนะครับ ซึ่งเราทานแล้วจะทำให้อาการพวกนี้เป็นมากขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาต้านโรคซึมเศร้านะฮะหลายๆตัวก็อาจจะทำให้อาการพวกนี้เป็นมากขึ้นได้นะครับ ก็ถ้าหลีกเลี่ยงได้หรือว่าเราไปคุยกับหมอแล้วหยุดยาตัวพวกนี้ได้ก็จะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราหยุดไม่ได้จริงๆก็อาจจะต้องใช้ยาอย่างอื่นรักษานะครับ ก็มีการรักษาด้วยกัน ต่างๆนะครับ เช่นอันแรกคือเราจะต้องจัดให้บริเวณที่นอนของเราเนี่ยไม่มีสิ่งซึ่งจะสามารถทำให้เราบาดเจ็บได้นะครับ เช่นของคม พวกแจกันอะไรต่างๆ เพราะว่าถ้าเราฟาดมือไปโดนแล้วมันแตกบาดมือเราอย่างเงี้ยฮะก็จะมีปัญหาได้นะครับ ก็คือจะต้องพยายามทำให้บริเวณ ที่เรานอนเนี่ย ปลอดจากของพวกที่ทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ หลอดไฟอะไรพวกนี้ก็ควรจะเก็บให้ห่างๆนะครับ ต่อไปคือ เวลาที่เรานอนเนี่ย เราก็จะมีการให้ยานะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเริ่มจากยากลุ่มชื่อว่าเมลาโทนินนะครับ คืออันนี้คิดว่าคงหลายๆคนคงจะรู้จักนะครับ เพราะว่าหาซื้อได้ตามร้านขายยาโดยทั่วไป ยาเมลาโทนินเนี่ยก็จะเป็นการที่ทำให้เราสามารถนอนแล้วก็ไม่ออกท่าทางในเวลากลางคืนได้นะฮะแต่ถ้ามันไม่ได้ผลเนี่ยก็จะมียาตัวอื่น ซึ่งสามารถรับประทานได้ แล้วก็กดในช่วงของช่วงที่เราฝันให้มันสั้นลงให้เราไม่ออกท่าทางนะครับ ตัวพวกนั้นก็ควรจะต้องปรึกษาแพทย์นะครับ เพราะว่าไม่สามารถหาซื้อเองได้นะครับ ทีนี้ เราก็ควรจะต้องระวัง2อย่างนี้นะครับ คืออย่างแรกจัดห้องให้ดี แล้วก็อย่างที่2รักษาด้วยยา อย่างที่3คือจะต้องดูว่ามียาตัวไหนที่ทำให้เราเป็นคุยกับแพทย์เราก็อาจจะต้องปรับยาหรือว่าเปลี่ยนไปเป็นตัวอื่นแทนนะครับ แล้วนอกเหนือจากนี้ก็อย่างที่บอกไปมันมีสามารถบอกพยากรณ์โรคได้ว่าในอนาคตเนี่ยเรามีโอกาสที่จะเป็นโรคโดยเฉพาะพาร์กินสันนะครับหรือโรคกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับพาร์กินสันนะครับทำให้เรามีอาการเหล่านี้ได้นะครับในอนาคตส่วนใหญ่ก็อาจจะใช้เวลาเป็นเดือนหรือบางทีเป็น10ปีเลยด้วยซ้ำแต่ว่ามันเป็นการเตือนให้เรารู้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปเนี่ยโรคพวกนี้เนี่ยจะเจอในคนอายุเยอะนะครับ จะต่างจากโรคละเมอตามปกติ ซึ่งจะเจอในคนที่อายุน้อยกว่า แล้วเจอแล้วพวกละเมอพวกนี้มันจะไม่ค่อยรุนแรงนะครับ แต่ว่าโรคอันนี้ REM behavior disorder หรือว่าที่เขาเรียกภาษาอังกฤษคำว่า dream enactment นะคือเป็นการแสดงออกมาในช่วงที่เรามีฝัน พวกนี้จะอาการรุนแรงเกิดการบาดเจ็บต่อตัวเองและคู่นอนได้นะครับ หรือบางทีบางคนเขาคิดว่าเป็น คำว่า domestic violence นะก็คือมีการทำร้ายคนในครอบครัวตัวเองนะฮะแต่ว่าจริงๆมันเป็นความผิดปกติที่เกิดจากการหลับฝันชนิดหนึ่งแล้วสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ โดยการปรึกษาแพทย์ วิธีวินิจฉัยเนี่ยจะต้องทำการตรวจการนอนหลับที่โรงพยาบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถทำที่บ้านได้นะครับ ต้องตรวจที่โรงพยาบาลดูว่ามีอาการพวกนี้ไหม ก็สามารถวินิจฉัยได้แล้วก็รักษาได้ครับก็หวังว่าตรงนี้คงจะให้ความรู้กับหลาย ๆ คนได้นะครับ ใครเคยมีอาการแบบนี้หรือว่ามีคนรู้จักมีอาการแบบนี้อยู่นะครับ ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ มันรักษาได้ครับ ขอบคุณมากครับ